สวัสดีครับ วันนี้ผมพาถังถังมารายงานตัวอีกแล้วนะครับ จริงๆวันนี้เรามีเวลากันค่อนข้างจะน้อย แต่ก็อยากจะหาที่ดีๆนั่งชิลๆสักที่นึงครับ เราก็ได้คาเฟ่ที่อยู่แถวสุขุมวิท สามสิบเก้า ซึ่งเป็นทางผ่านเนี่ย ได้เข้ามานั่งลองนั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆให้มันสบายใจกันนะครับ ที่นี่มีชื่อว่า Tea Factory and More นะครับ เน้นเครื่องดื่มประเภทชาเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็คงมีพวกกาแฟและเครื่องดื่มอย่างอื่นด้วย รวมถึงมีอาหารด้วยเหมือนกัน การตกแต่งที่นี่เขาก็เป็นแนว เอ่อ เหมือนกับเป็นโรงงานนะครับ เป็น Old Factory นะครับ สไตล์ที่ดูเป็นแบบ เอ่อ วินเทจนิดนึง ดูมีความเป็นอังกฤษผสมเข้าไปอยู่ข้างใน ก็สบายตาแล้วก็อากาศข้างในเนี่ยเย็นฉ่ำดีมากเลยครับ อย่างที่บอกนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยสัมผัสแรกที่รู้สึกได้คือความประทับใจเรื่องความเย็นของแอร์ที่นี่ครับ เย็นฉ่ำมากครับ มีเสียงเพลงเบาๆฟังแล้วสบายหูดี แล้วก็สัมผัสเรื่องของกลิ่นที่นี่ชัดเจนเข้ามาแล้วหอมสดชื่น รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยครับ ที่สำคัญเครื่องดื่มที่นี่เนี่ยมันช่วยให้บรรยากาศของการ เข้ามานั่งชิลๆเนี่ยมันเต็มด้วยความรู้สึก ผ่อนคลายนะครับมีอาหารต่างๆที่ดูน่าทานหลายอย่างมากนะครับ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกคือ ไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นจึงได้แค่ฉะนั้นจึงได้แต่ได้แต่ขออภัยครับ เพราะฉะนั้นจึงได้แค่เอ่อเครื่องดื่มอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้แอบเนิบนิดนึงนะครับ แต่ว่าชาเนี่ยก็มีให้เลือกหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคอมบูชาก็ดี หรือว่าเป็นพวกโคบูก็ดีนะครับ หรือเป็นชากลิ่นต่างๆเนี่ยก็มี มากทีเดียวเลยนะครับ ที่นี่จริงๆก็มีน้องหมาสี่ขา ตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่นี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้ถังๆเนี่ยก็ดูกระวนกระวายนิดนึงนะครับ จริงๆถ้าเป็นน้องหมาที่ไซส์ใกล้เคียงกันหรือเล็กกว่าเนี่ยถังๆเนี่ยจะ happy แล้วก็ friendly กับ เพื่อนสี่ขามากเลย แต่ถ้าเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าถังๆเนี่ย ถังๆบางทีเนี่ยจะไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาจะมีอารมณ์ที่รู้สึกจะอยากจะลองทดลองเห่าดูก่อนว่า ตัวที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ยจะทำร้ายเขาไหมนะครับ เพราะว่าเขาเคย มีความหลังกับ หมาพันธุ์บางแก้วนะครับ ที่ตัวใหญ่กว่าเขาแล้วก็ฟูๆนะครับ แล้วก็เข้ามากัดหูเขาทำให้เขาเนี่ยจำตั้งแต่นั้นมานะครับ พอเจอหมาไซส์ที่ใหญ่กว่าเขาที่ทรงคล้ายๆบางแก้วไม่ได้เลย อารมณ์จะขึ้นทันทีนะครับ ครับด้วยเวลาที่มีน้อยนิดวันนี้นะครับทำให้ถังถังเนี่ยจะต้อง เอ่อกลับบ้านเร็วสักนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านละ แต่ยังไงซะก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ช่วยติดตามถังถังให้กำลังใจถังถังในช่องทางในช่องทางต่างๆนะครับ วันนี้ลิ้นพันกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็ดี Facebook ก็ดี YouTube ก็ดี Instagram ก็ดีนะครับ ช่องทางเหล่านี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเข้าไปให้กำลังใจถังถังกดไลค์กดแชร์กด Follow ต่างๆนะครับ ให้ถังถังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องสวัสดีกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ